สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมพาท่านมาที่บ้านเลขที่หนึ่งห้าสองนะครับหมู่ที่แปดนะครับจะพาคุณผู้ชมมาดูตุ๊กแก ซึ่งผมไม่มั่นใจเลยเลยว่าตุ๊กแกเนี่ยเขาให้อะไรผมเพราะว่าอยู่ๆก็มาเจอนะครับเป็นตุ๊กแกนะครับอยู่บนหัวผมนะครับคุณผู้ชมดูนะครับอยู่บนหัวผมเลยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าตุ๊กแกนะครับบนอยู่หัวผมนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก อาจจะมีโชคมีลาภก็ไม่รู้นะครับ ตุ๊กแกให้โชค นี่ครับผมพาท่านมาชมตุ๊กแกนะครับมานับดูขาหาง หางขาตุ๊กแกนะครับดูว่าเขาใช้โชคไหม บ้านเลขที่หนึ่ง ห้าสองนะครับ เป็นตุ๊กแกให้โชคนะครับดูว่าหางกับขานะครับเป็นอย่างไร นะครับ ขาข้างหนึ่งนะครับจะมีอยู่สี่ ข้างนี้มีอยู่ ห้าเนาะ ตุ๊กแกอยู่ที่บ้านผมนะครับบ้านเลขที่หนึ่งห้าสองนะครับหนึ่งห้าสองเป็นบ้านเลขที่ผมครับหนึ่งห้าสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสองตุ๊กแกก็มาอยู่ตรงมุมนี้นะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เลยอยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ นี่ครับคือตุ๊กแกนะครับอยู่ข้างๆบ้านผมเองนะครับตรงผนัง
ดูตุ๊กแกมาถางเนาะตุ๊กแกนี่เนาะ ตุ๊กแกไม่เอ้ยมันได้
คุณผู้ชมก็ลองดูนะครับว่าขาตุ๊กแกปกติมีเท่าไหร่นะครับผมจะพาท่านนับดูตุ๊กแก ขาหน้านะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ ขาหลัง นะครับก็มีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด โอ้ จะมาเจ็ดเก้าบ่ครับคุณผู้ชมนะครับก็ลองดูครับเป็นแนวทางนะครับน่าจะมาเจ็ดเก้า แกก็เก้าก็บ้านเลขที่นะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองเป็นบ้านเลขที่ของผมเองนะครับวันนี้ ตุ๊กแกจะให้โชคหรือไม่พรุ่งนี้ก็ลองเสี่ยงทายดูนะครับ ไม่รู้นะครับส่องตุ๊กแกให้ดูตัวเลขมีไหมไม่รู้แต่ก็ถือว่า นิ่งมากๆครับตุ๊กแก มาอยู่ที่รถผมนะครับเดี๋ยวผมให้ท่านดูนะครับนี่ว่า ตุ๊กแกอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ย ส่องตุ๊กแก ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตุ๊กแกเขาจะให้อะไรผมนะครับเป็นการสื่อสารนะครับพรุ่งนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆนะครับแฟนช่องทุกคนนะครับวันนี้ พามาดูตุ๊กแกที่บ้านนะครับบ้านเลขที่หนึ่งร้อย ห้าสิบสองหมู่แปดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองหมู่แปด วันนี้ก็แปลกนะครับไปเจอก็มีแต่อย่างนี้นะครับไม่รู้ว่าอยู่ๆเฉยๆก็เดินมาเจอข้าวนะครับซึ่งปกติตุ๊กแกตัวนี้ไม่เคยออกมานะครับ ก็ผมไม่มั่นใจว่าเขาเป็นอะไรเนาะ ให้โชคผมไหมผมก็ไม่รู้นะครับตุ๊กแกตัวนี้ใครเห็นว่าเป็นอะไรก็ช่วยเปลนะครับ บ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับหมู่แปดนะครับตำบลบึง ดูนะครับนิ้วทุกนิ้วนะครับหัวทุกหัวตุ๊กแกเป็นๆนะครับไม่ตายเนาะ ในซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมี ส่วนที่ที่จะมาเกี่ยวข้องที่ตุ๊กแกอยู่นะครับก็จะมี ป้ายทะเบียนรถตัวนี้นะครับเป็นเลขทะเบียนรถ นะครับแปดเก้า แปดสามนะครับ เป็นรถทะเบียนของผมเองนะครับซึ่ง เป็นรถที่ใช้นะครับในการใช้งานใช้การมานานนะครับอาจจะรกนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวอีกคันหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคันที่ ตัวนี้ก็หน้าสวยครับทั้งสามคันนี้จอดไว้ที่บ้านนะครับเป็น รถที่ไม่รู้ว่าจะให้โชคให้ลาภอะไรก็ ลองเป็นแนวทางนะครับผมก็พาท่านมาส่องดู เผื่อมีโชคมีลาภนะครับบ้านเลขที่ตรงนี้หนึ่งห้าสองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับโดยรวมๆนะครับก็พาท่านมาสำรวจ นะครับส่องตัวเลขนะครับบ้านผมเอง ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็หลังจากดูตัวเลขในรถเราก็มาดูตัวเลขในตุ๊กแกว่า เขาจะให้ตัวเลขเป็นเลขอะไรนะครับวันนี้ ก็อยากจะฝากนะครับเพราะว่าเราเอง ผมอยู่มานานนะครับก็ไม่เคยเห็นตุ๊กแกที่จะมา
เออไม่เกาะโง่มั้ย
ดูลักษณะนะครับนับขาได้นะครับตอนนี้ผมนับได้เจ็ดเก้านะครับมีข้างหน้าเก้าข้างหลังเจ็ด นะครับข้างหน้าเก้าข้างหลังเจ็ดนะครับผมก็ใครคุณผู้ชมที่ชมอยู่นับได้เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ผมนับได้ประมาณนี้ให้ฟังว่านะครับ ทำไมผมต้องพาท่านมาเพราะว่าอยู่ๆตุ๊กแกตัวนี้ก็ มาอยู่ตรงนี้นะครับเพิ่งปกติแล้ว ตุ๊กแกก็จะไปที่อื่นหรือไปหากินอะไรก็แล้วแต่อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ
Cái này phải không khí.
อันนี้นิ่งมากๆเลยครับไม่ทำอะไรเลยครับ
<laughs>
ส่องถึงขนาดนี้นะครับยังเฉยครับเหมือนก็จะบอกอะไรผมนะครับบ้านเลขที่ผมนะครับหนึ่งห้าสองหมู่ที่แปดตำบลบึงนะครับ บ้านเลขที่บ้านผมนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ ผมพาท่านไปสำรวจหลายๆอย่างเนาะ
สองสามสี่ห้า
นับได้เก้า
เก้า
เจ็ดเก้า ข้างหลังเจ็ดข้างหน้าเก้านะครับก็ไม่รู้
หือกลับเด้อแล้วทำไมกลับ
เออมันมี
หืให้ไปไปไอ้จะเรา เราจะพับ ไอ้เราเด้อ
จะออกบ้านเลขที่เราไหมเนาะ
อือไอ้ตัวแล้วห้าสองสองห้า
เนาะ
เออให้ตัว
ห้าสอง
เออแต่ไอ้อันเราไปตานันอันได้ให้ตัวด้วย
หนึ่งห้า หนึ่งห้าสอง
เออ
ตุ๊กแกมาอยู่ที่บ้านผมนะครับมั่นใจว่า
ให้ตัวห้าสองสองห้าแล้วไม่บายหรืออะไรเจอ
ก็
แกตกแกเล็กออกอะไรลูก
เออทักทายเลย
ฮะ ไหนลองร้องสิมันออกไหมออกเลขอะไรเจ็ดเก้า ฮะ ไอ้นี่ของกูไปเยอะแล้วเลยจะมองปิดปิดปิด ดิฉันเก่ามาดู
มันหันมาแล้ว
ฮะเลขออกอะไรเลขบัญชีนี่เลข
เลขบ้านเลขที่มี
แน่บ่ ฮะ
ถ้าเลขบ้านเลขที่นี่เองรีบไป
ฮะฮะ
จานนะครับก็คือตัวเลขนะ ตุ๊กแกให้อะไรเราไม่รู้แต่ วันนี้ก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูว่าตุ๊กแก นะครับ
ปิดปิดปิด ดิฉันเก่ามาดู
มันหันมาแล้ว
ฮะเลขออกอะไรเลขบัญชีนี่เลข
เลขบ้านเลขที่มี
แน่บ่ ฮะ
ถ้าเลขบ้านเลขที่นี่เองรีบไป
ฮะฮะ
จานนะครับก็คือตัวเลขนะ ตุ๊กแกให้อะไรเราไม่รู้แต่ วันนี้ก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูว่าตุ๊กแก นะครับ ตอนนี้มันกลับมา รู้สึกว่าตรงนี้จะมีอะไรวงๆอยู่นะครับผมไม่มั่นใจ ใครมาทำอะไรไว้เนาะเนี่ย ตุ๊กแก มาอยู่ตรงเลข เลขสี่เนาะ เป็นเลขสี่หรือเลขอะไรนะครับนี่คือตุ๊กแกคาบเลยนะครับเป็นตุ๊กแกคาบเลยนะครับเลข ว้าใครมาเขียนไว้เนาะเนี่ย ชัดมากเลยครับตัวนี้ เป็นตุ๊กแกที่บ้านผมนะครับหลังจากนั้นมามานี่ต่อนะครับ ตอนนี้นะครับหันหัวไปทั่วแล้วนะครับก็ไม่รู้ นะครับว่าเขาจะให้อะไรเรานะครับผมไม่รู้นะครับ ตอนนี้มาปิดอยู่ที่เลขสี่นะครับมาปิดอยู่ที่เลขสี่ ก็เป็นการทำนายนะครับวิ่งไปแล้วนะครับนุ่น นะครับวิ่งไปแล้วเป็นเลขก็ยังกลับมาคืนอยู่ที่เดิมนะครับผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาต้องมานอนอยู่ตรงนี้ นะครับเราไม่เข้าใจเลยครับ ก็ วิ่งไปวิ่งมาก็อยู่ที่เลขสี่ เนาะ ไม่รู้นะครับก็เป็นแนวทาง ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะครับในการดูต้องขอประทานอภัยนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลตุ๊กแกวิ่งทับไปทับมาตรงเลขสี่ตัวนี้นะครับ ดูนะครับว่ามันทับยังไงนะครับผมให้คุณผู้ชมดู ว่าทำไมต้องทับอยู่ที่เลขสี่ นะครับ เออ สาธุนะครับขอให้เฮงเฮงปังปังเนาะ กะตุ๊กแกให้โชค ซึ่งบ้านเลขที่ผมหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับ หมู่แปดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองหมู่แปด นะครับแต่ตุ๊กแกมาอยู่ตรงนี้นะครับหลังจากนู้น อยู่ฝั่งนู้นแล้วก็วิ่งไปวิ่งมานะครับดูครับ ดูที่ขานะครับเขาเน้นอยู่ที่ ตัวเลขสี่นะครับ ตัวเลขสี่ เนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนี่ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตุ๊กแกอาจจะให้โชคหรือไม่ให้โชคผมก็ไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆไม่ยอมออกจากวงที่ตรงนี้นะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับตอนนี้ ก็วิ่งหาอีกแล้วนะครับก็กำลังวิ่งหาไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ขึ้นไปแล้วนะครับนุ่น อยู่ บน นั่นร้องแล้วครับก็ขอให้เฮงๆปังๆนั่น สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แกยังร้องแปดครั้งเลยครับนับได้แปดเอองงเหมือนกันเนาะ ตุ๊กแกก็นับไปแปดไปแล้วนะครับขอขอบคุณครับฝากกดแชร์กดไลค์นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมให้ท่านดู นะครับผมให้ท่านดูว่าตุ๊กแกไปไหนนะครับเพราะนั้น เอ่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนับตุ๊กแกเสียงร้องเมื่อกี้ได้แปดนะครับโอเคยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด subscribe ให้ช่องมหาเฮงรวยๆนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับตุ๊กแกอยู่ตรงนี้นะครับบ้านเลขที่หนึ่งห้าสองหมู่แปดนะครับขอบคุณครับจุงกะ สวัสดีครับ